โฉมหน้านางเอกดังผู้หญิงที่ศรรามรักมาตลอดแม้โสดแล้วก็คบกันไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับติ๊กกนิษฐรินทอดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ ที่ตอนนี้กำลังใช้เวลาทำงานเคลียร์หนี้สินตามที่เป็นข่าว รวมถึงรอวันที่จะได้เจอน้องวีจิตลูกสาวสุดที่รักอีกครั้งหลังจากหย่าขาดกับศรราม ติ๊กก็ได้โพสต์คลิปขณะไปเลือกซื้อรองเท้าให้ลูกสาวน้องวีจิโดยบอกว่า ตนเองทำงานได้เงินมาก็ได้นำเงินส่วนนี้มาซื้อรองเท้ากับหนังสือนิทานและได้แบ่งเงินคืนเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้ว และเชื่อว่าหนุ่มศรรามจะทำหน้าที่ดูแลลูกสาวแทนตนเองได้ดีด้วย และถ้าพูดถึงหญิงสาวที่คุณหนุ่มศรรามแอบชอบมานานนั้น ก็ต้องเป็นเรื่องน่าเศร้าเพราะว่าเธอคนนี้ได้จากไปแล้วไปแล้ว ที่แท้เธอก็คือปูวิชุดาสวนสุวรรณที่เคยเป็นนางเอกดาวรุ่งของช่องเจ็ดเป็นคู่ขวัญของศรรามจากละครเรื่องอรุณสวัสดิ์แต่เธอก็ได้จากไปในปี สองห้าสามหก ขณะนั้นเธอมีอายุเพียง สิบเก้า ปี ภาพสาวคนดังกล่าว ภาพสาวดังกล่าว ภาพสาวดังกล่าว ความคิดเห็นดังกล่าว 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 เรียบเรียง siamnews